มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ประกาศเตือนพายุดีเปรสชันลูกใหม่ ทวีกำลังแรงขึ้น เป็นพายุโซนร้อน ในระยะต่อไปส่งผลให้วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสาม ไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้นแล้วก็หนักมากบางแห่งนะคะ เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายนกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศ พายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนฉบับที่หนึ่ง ลงวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใจความดังนี้ค่ะ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบหกจุดห้า องศาเหนือ ลองติจูด หนึ่งร้อยสิบแปดจุดห้า องศาตะวันออก กำลังเคลื่อนตัวทางทิศเหนือ ด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าพายุนี้จะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อน ในระยะต่อไปนะคะ และเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศจีนตอนใต้ในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้ในช่วงวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสาม นี้ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน และประเทศไทยจะมีกำลังแรงขึ้นนะคะ ส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ